เมื่อผมเปิดตาแรกของวัน สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือหลวงพี่ทองครับต้องอยู่ในตี้ของเรามาดูซิว่าแชมป์ไหมทุกคนไปเบิ่งเอา
คน
คนอยู่ซ้ายไอ้ลูกพี่อ๋อ
ไอ้บ่ตายละ
พบศัตรูแล้ว
ไอ้บ่ 200
โอ้ยบักไฟข่อยบ่มีกระสุน ฟังตรงขามอยู่ฟังตรงขาม60แล้วก็ฟังกัน ฟังข้างบ้านดาว 150ใต้สะพานกระดาว
บอกม่วงด้วย แต่ว่าท่านตายแล้วคอยซับมัน
มึงได้ขี่ มอไซค์ไปคุณ
ฟังตรงขามฟังตรงขามฝั่งตรงขามน้ำฟังกัน30ปุ่นนะอยู่บ้านหลังเลย
Double kill.
อยู่วงฟ้าอีก หลวงพี่คือบ่ลี่อยู่บังปลอดภัยข่อยแล่นมาฮอดพี่เจ้าไปเฮ็ดหยัง
เอา
มันอยู่ที่ไหนขอทิศนะ
อยู่ฟังทั้งคุณ
อ๋อเขาอยู่ฝั่งเขาพูดเขาอยู่ในบ้านรอเลยแมนบ่ไปหยังเขาอยู่บ้านรอเลย สบายสบายแมนเก่าหำรอมาเลย ดาวฟังพูดแมน
ได้ในการ
นี่ละสูตร
ที่เราด่าแล้ว
มันเป็นสูตรมันเป็นสูตร
ไปช่วยจะได้บ่ รอบุตนะครับ
เอาคือใส่สโคปซีบ่ได้วะ
Triple kill.
สวยสวยดูไปสวย
ปืนโคตรแหงง่ายปืนแหงจัด
แมนแห้งอีดีอีกตัวอีกตัว
เฮ้ยของ
สวยสวย
Quadra kill.
อัดฟังพูดผมมีไอ้ว่าอันเมาน้ำผมเด้อฟังพูดเด้อ
มันได้ขอตู้นะ
มันไปซุบหมู่
มันใส่กันมันใส่กันนะ มันลงไหมมันลงไหมเห็นป่ะแถวหัวไหม
โอ้
ตัวหลายตัวเลย
อยู่ในเป้าพุ่นน่ะ ไอ้ไก่อยู่เทิงอยู่เทิงมันเปิดกันนอเปิดกันนอ มันไกลบ่วะ
มุม ไอ้ถึงฟังกันฟัง240ยิงมาเสือสู240ดูเมกระวังนะ อยู่ตรงเต้นขาวแหละนาตัว
ได้
แม่นบอกเต้นขาวนาโตแหละ ตัวนึงตัวนึง
บ่น้ำมันอยู่เทิงนังค่าพุ่นน่ะมันเด้ นี่ผมเนี่ยมันอยู่มันดาวมันดาวมันดาวอยู่เทิงนังค่าดาว
สร้างมันเนาะ
นังค่านาดูแม่กัน
ตายตายตาย
โอเคโอเค บักได้เต้นขาวอยู่นะมีอยู่นะแตกไปบักเต้นขาวเมื่อกี้ไอเห็น
สวย
มันเข้าไปนี่ครับ
มันเนี่ย
พบศัตรูแล้ว
มันเข้าไปนี่
อ๋อไม่ได้จะเล่นเข้าไปจอบไปเข้าบ่ต้องเฝ้า ตอนนี้มันหลายตัวอยู่
ก็ย้อยว่าพี่ว่าด้วย
พยายามดันเข้ามาดันเข้าวงนี่ใกล้ๆหลวงพี่จะสิแตกก้อนออกมาก่อน
ได้นะ ไป
Dominating.
โอ้อยู่แถวหัวแมวหลายสู ฟังหนาเขาลอยหาหัวแมวนี่มีเบิดเลย3 4 5โตเลย พันยากัน มันอยู่เนินอยู่เนินพร้อม มันเนินก้อนหินเนินอย่างนั้นมันเหรียญเนินเหมือนเนินบักนะทุกเนี่ย
ไม่ง่ายไม่ง่าย
เขาต้องเข้าบ้านแล้วกับบ้านบ้านนี่ก็มี
พบศัตรูแล้ว
เข้าบ่ได้วะเดี๋ยวยากอยู่
แล้วบอกเขาหนาห้องมีตัวอยู่ว่าไง
มีเบิดอยู่บ้านของสองสั้นนี่ก็มีบ้านสองสั้นนี่
ตามแมว มันเป็นตบแล้วปัญญาตาแมวขามแล้ว
ตรงนี้อยู่ในบ้านวะ
ไฮแลนด์เหรอ
หนาวนี่ ในบ้านวางระเบิดแล้วระวังนะ หลังบ้าน
Unstoppable.
นี่ปัญญาตาแมวสัตว์ ดาว
อุ้ยเทิงเขาไอ้เทิงเขาเทิงเขา
อยู่ให้เข้าใจเลย Thanks. เสียงขางเขานะผู้ใดมา โอ้ยตาดแมว
แต่ได้ฮะนะ
สวยเสียบดักสามครับ
โอ้
ทั้งผู้ดาวดึงทั้งผู้ดาวดึงลอยเศร้าแต่ว่าซ้ำบ่ได้ดอกมันมุมมันบัก มุมมันบังมุมมันบัง
อยู่บ้านนั่นปุ่นก็มี บ้าน
ไปตรงนั้น
เจ็บทั้งผู้เจ็บ195 195ไอ้ว่าเขียวเลยนะ มันเล่นสันเนินมันเล่นสันเนินเอาใจเย็นฮะ รออยู่เดี๋ยวเราบ้งเขาได้ สวยโอ้โหพี่ยิงหัวเลยเหรอเมื่อกี้ปัดอิโทรบารมีหลวงพี่ทองภาคที่ 8
<laughs>
หลวงพี่ทองจะโซอิทธิฤทธิ์ได้วิ่งข้ามถนนมานะฮะเขาจะปากข้ามหรือเปล่า
โอ้ยบอกเขาอยู่ไหนเขาบอกไปเนาะ
หลวงพี่น้องหนาเจ้ามันโดดลงไปไหม75
Rampage.
ต้องหาเนี่ยไป มันอยู่ในบ้าน
ไอ้วอน่ะหลวงพี่นั่นแหละไอ้วอการ์ตูนน่ะ3 6 10 60
มันอยู่ในบ้านกับพี่เด้อ
4หาว โอ้ผมมีบังไฟแสนมีบังไฟแสนหลวงพี่
นั่งลูกนั่งว่ะ
เอ้ยไอ้วอเปิดไอ้วอเปิดแล้ว
บักฮามักเด่นบ้านนั่งนั่นนะ
แม่นบักบ้านอะมันหลวงพี่เอาไปหลวงพี่
เอาบ่ได้ มาปล่อยมาปล่อยมา
ไอ้วอสมไอ้วอสม กระสุนหลายจอแล้วหลวงพี่
เจ็บเจ็บของข้านั่นโอ้ยกระตุกด้วยมึงตายก็ตายเนาะมึงเนาะ เรียบร้อย โอ้ย เอากันไหนบ่
โอ้ยยัง
โอ้ย
เดี๋ยวฟังบ้านแล้วซุปปอบมันอ่ะ เออ
โดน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 
ดาวดึงดาวดึงดาวดึงเหลือตัวเดียวทั้งบ้านเหลือตัวเดียวทั้งบ้าน
เรียบร้อย
ดาวดึงดาวดึงใหญ่มันโดดบ้านมันสิโดดบ้านแล้ว
เรียบร้อย
สวยหลวงพี่ทองเก็บไปเลยเป็นไง โอ้โห นี่บารมีหลวงพี่ทองเว้ย สวย yes sir it's gonna get it from yes sir หลวงพี่ทอง สวยนี่แหละสูตรอ่ะเห็นว่าสูตรเออโอ้ยกระเสียบมันนะ